ไปไหนกันมา
เฮ้ยแม่ ตองติงโชว์
ว้าที่ดูตอนนั้นเราทำตกอ่ะ ที่เราทำตอนนั้นตก
โอ้ยเด็กๆเปิดอะไรเสียงดังมากเลยลูก นี่ เสียงมันดังอ่ะ เปิดเบาๆหน่อยสิลูก
อันก็ปกตินะคะ
แล้วฟังกันรู้เรื่องเหรอเนี่ยสองคน
รู้เรื่อง
เบาๆเบาๆหยุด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 ค่ะหยุด เปิดเบาๆไม่ไหวแล้ว เสียงไม้อีก ไปดูไม้ก่อนเปิดเบาๆนะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ไปดูนะ กลับมาดูเหมือนเดิม
ขนมเราเมื่อกี้ ตัง ใช่เมื่อกี้เธอโยนมาให้เราแล้วอะ
เอา
แม่คะแต่นี่มันก็เสียงปกตินะคะ
ใช่มันไม่เห็นดังเลยนี่แม่
ใช่ค่ะปกติแล้วก็ดูกันอย่างนี้นะคะแม่
ใช่ ป้านัน
ป้านั
นั่งด้วย
น ใช่ค่ะ
จะมาช่วยป้านันเหรอ
เปล่านี่แม่ป้านันแม่บอกว่าหนูเล่นโทรศัพท์เสียงดัง
ไม่ใช่ ใช่ เออเราเล่นกันต่อเหอะพี่อองตองเธอต่อ
ไม่ต้องไว้เลยเหมือนผู้ใหญ่เขาหรอก อยากไว้มันสวยอ่ะ
โอ้ยทำอะไรกันเนี่ยเสียงดัง
โอ้ยมันไม่เห็นดังเลยป้า
ใช่ค่ะป้านา
ต้องขู่จังเลย ไปเล่นกันที่อื่น
เอา
ป้านันจะทำงาน
โหโดนป้านันไล่อีกแล้วแม่ก็ไล่ ไปไหนอีกดีเนี่ย
โอ้ยป้านันน่ะ
เนี่ยจริงๆแม่ไม่ใช้โทรศัพท์แม่บอกว่าเพราะว่าเราอะเล่นโทรศัพท์เสียง
โอ้ใช่
ไม่เห็นจะดังเลย
ก็ปกติเนาะ
เอาบทอะไรกันเนี่ย
ก็แม่ป่วยแม่บอกว่าหนูเล่นโทรศัพท์เสียงดังไป
โอ้อ่ะเอาของเฮียไปใช้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราใส่ทั้งวันเลยเนาะพี่ตอง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เนี่ยจริงๆรีบๆใส่เลยเนี่ยหวยซื้อมาให้นี่แม่จะได้ไม่ว่าเราเนาะ
เออใช่
โอ้โห แม่ไม่ได้ยินแน่นอน เออใช่ ไม่ได้ยินอ่ะเออนี่
เด็กๆไปไหนกันหมดเนี่ยอองตอง
จึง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 
อองตอง
เคยดูแล้ว อันนี้ตลกมาก
เนี่ย
อองตอง จริงๆ กินอะไรกันดีลูก อองตอง จริงๆพ่อถามว่าเราจะกินอะไรกันดีลูก อองตอง จริงๆอองตอง จริงๆ
คะ
พ่อถามว่าจะกินอะไรกันดีไง
อ๋อ
ทำไมไม่ตอบใส่แต่หูฟังอ่ะ พ่อเรียกอะไรก็ไม่ได้ยิน
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
กินอะไรก็ได้ค่ะ
และทำไมต้องให้พ่อเรียกตั้งหลายรอบ
ป้าหนูใส่หูฟังอยู่
ใส่ทำไมเดี๋ยวหูแก้วหูอักเสบหรอก หรือมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ใบนี้ มีอะไรฉุกเฉินจะทำยังไง ถอดหูฟังออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ค่ะ
ด่วน ทีหลังไม่ให้ทำแบบนี้อีกเลยนะ
ค่ะ
แล้วจะกินอะไรกันดีอ่ะ
กินอะไรก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
งั้นไปกัน
ค่ะ
นั่งให้เรียบร้อย
พี่ตอง
ฮะ อืม จริงๆถอดหูฟังก่อนเดี๋ยวพ่อรู้
งั้นไปหาแม่กันลูก
ค่ะ ค่ะพ่อเดินกันนำไปก่อนเลย
ไปหาแม่กันลูก
ไปไหนกันมาเนี่ย ไปไหนกันมา แม่ไม่ได้ยิน เฮ้ย
แม่พูดอะไรนะติง
ไปไหนกันมา
เฮ้ยแม่
อะไรเนี่ยแม่ แม่พูดเสียงดังทำไมอ่ะ
เออ ใช่
แม่เรียกเราไม่ได้ยินน่ะเอามาให้แม่เลย
ไม่เอา
ไม่เอาเดี๋ยวหนูเก็บเองเดี๋ยวหนูเก็บเอง
ไม่เล่นแล้วนะ
ค่ะ
เก็บพักหูพักสายตาบ้างลูกระวังหูจะอักเสบนะสองคนน่ะ
ค่ะ
โอ้ยต้องตอง ปวดหูสองข้าง
อิงติงทำไมพี่ปวดหูอ่ะ
ปวดหัวสองข้างเลยเดี๋ยวเราเรียกแม่กันดีกว่าเนาะแม่ แม่คะ
หนูปวดหูอ่ะ
ปวด
โอ้ยตะโกนเสียงดังเลย
หนูปวดหู
อุ้ยทำไมหูบวมอ่ะ หูบวมขนาดนี้เลยตายแล้ว หูแดงด้วย นี่ใส่หูฟังเยอะไปใช่ไหม
ค่ะ
เด็กๆคะเล่นอะไรเล่นพอสมควรนะคะอันเนี้ย ตัวหูฟังเนี่ยค่ะ ถ้าเสียงมันดังเนี่ยมันจะทำให้หูเราอักเสบไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็เมื่อคลิปนี้นะคะไว้แค่การแสดงเท่านั้นนะคะไม่ใช่เรื่อง
ใช่
ใช่ค่ะเป็นการสอนนะคะเวลาใช้หูฟังก็ต้องดูระดับเสียงด้วยนะคะให้มันพอดีพอดีนะอย่าเสียงดังเกินไปค่ะไม่เช่นนั้นจะเป็นเหมือนอองตองกับอิงติงนะคะปวดหู
จริงนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย